งานครับ นี่คือรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จากภาคกลางนะครับ มาร่วมทำให้เวทีวันนี้นะครับ เต็มไปด้วยข้อมูลเนื้อหาครับ เอาละครับ พบคนต่อไปเลยสำหรับแฟนๆ Blue Sky พบกับพิธีกรรายการสายล่อฟ้าที่หล่อที่สุดนะ และโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ครับชวนนท์ อินทรโกมาลย์สุตครับ
ยืนอยู่อย่างนี้เมื่อมีฝนมา
ขอเสียงหน่อย
ฝ่าฝ่าลงใจ ใจแตกเป็นทาง ยืนตรงเข้าขวาง ขวางทางผู้เดียว สายล่อฟ้า ลุกขึ้นยืนเหนือคนอื่น อยู่บนหลังคา สายล่อฟ้า ลุกขึ้นสู่รักทางคู่ อยู่บนหลังคา สายล่อฟ้า ลุกขึ้นสู่รักทางคู่สายล่อฟ้า อยู่ห่างไกลสายตาไกลจน น้อยคนจะเห็น ไม่อยากจะคิดคิด
ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้อง กราบสวัสดี พี่น้องชาว อำเภอศรีมหาโพธิ์พี่น้องชาวปราจีนบุรี พี่น้องสระแก้วกบินบุรี วังท่าช้าง นะครับที่มากัน แน่นในวันนี้อรัญประเทศโคกสูง และอีกหลายกบินบุรีกบินบุรีบอกแล้วนี่ได้เบิ้ลนะครับ นครนายกฉะเชิงเทราปราจีนนะครับ ต้องกราบสวัสดีทุกท่าน ที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ เมื่อกี้คุณบุญยอดบอกพิธีกรสายล่อฟ้าที่หล่อที่สุดมีใครตะโกนเทพไทยหรือเปล่า พอเทพไทยไม่มาเลยต้องตะโกนชวนนท์ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านอีกครั้งนะครับ เราก็ต้องขอสวัสดีเป็นทางการ ไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่รับชมเวทีผ่าความจริงนี้ ผ่านสถานีโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็น Blue Sky T News หรือว่า New Vision เวทีนี้เป็นเวทีพิเศษนะครับ เพราะเป็นเวทีผ่าความจริง เวทีที่สี่สิบ ที่พูดว่าพิเศษเพราะว่าเป็นเวทีที่ พรรคประชาธิปัตย์นั้นตั้งใจที่จะมาถ่ายทอดความจริงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับฟัง สี่สิบนั้น เท่ากับว่าพวกเราทำงานนี้มาเกือบครบหนึ่งปี พี่น้องครับ สาเหตุของการต้องตั้งเวทีผ่าความจริงพี่น้องอาจจะทราบ มีหลายเรื่องหลายประการที่เราต้องมาเล่าให้พี่น้องฟัง และผมเสียดายนะครับ เสียดายว่า คนเสื้อแดงที่อยู่ปากซอยเนี่ย ไม่มีโอกาสได้ฟังอย่างพี่น้อง เพราะถ้าเขาได้ฟังพวกเรา พูดทุกอาทิตย์อย่างนี้ ผมเชื่อว่าไม่ต้องรอเวทีที่สามสี่สิบแล้วครับสองสามเวทีก็จะถอดเสื้อแดงแล้วมานั่งรวมกับพวกเราตรงนี้อยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ พวกเราคนไทยเหมือนกันให้โอกาสแสดงออกพี่น้องฟังตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปเล่าให้เขาฟังต่อว่าความจริงคืออะไร ความจริงประการหนึ่งที่ผมเจ็บปวดครับ พี่น้องเสื้อแดงหลายคนเนี่ยแหละครับที่มาชูป้ายว่าคุณอภิสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รู้ตัวเลย ไม่รู้ตัวเลยว่า ญาติพี่น้องว่าตัวเขาหรือชีวิตของพวกเขานั้น ถูกใช้เป็นเครื่องมือ ทำให้รัฐบาลชุดนี้นั้นกลับสู่อำนาจ ไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขาการเสียสละของพวกเขานั้น ทำให้คนอย่างณัฐวุฒิสายเกลือได้มาเป็นรัฐมนตรี แล้วก็ไม่รู้อีกครับ ว่าทุกวันนี้ที่พี่น้องของเขาต้องอยู่ในคุกต้องรับโทษอยู่นั้น ก็เป็นเพราะว่าแกนนำคนเสื้อแดงหรือคนที่ชื่อทักษิณชินวัตรยังไม่ได้รับประโยชน์หรือยังไม่ได้รับการนิรโทษกรรม ผมเรียนอย่างนี้เพราะว่าผมยืนยันนะครับ พรรคประชาธิปัตย์พูดหลายครั้ง ว่าเรายินดีที่จะนิรโทษกรรม ให้กับเฉพาะประชาชน ที่ทำผิดเฉพาะฝ่าฝืนกฎหมายหรือพรกฉุกเฉิน ซึ่งมีอยู่จำนวนมากนะครับ แต่เราจะไม่นิรโทษกรรมหรือไปล้างผิดให้กับคนที่ทำผิดกฎหมายอาญาฆ่าคนตายทำร้ายประชาชนหรือปล้นทรัพย์สิน เราพูดมาหลายครั้งครับว่าทำไมรัฐบาลไม่ดำเนินการตามแนวนี้ ทำไมแกนนำคนเสื้อแดงไม่ดำเนินการตามแนวนี้ ทำไมต้องมาสารวันอยู่กับการบอกว่าใครเป็นแกนนำใครเป็นแกนนอน เพราะอะไรครับเพราะเขาไม่ยอมปล่อยพี่น้องของเขา ให้พ้นความผิด เขาต้องการที่จะจับคนเหล่านี้นั้น อยู่ด้วยกันพ่วงไว้ด้วยกันเพื่อที่จะต่อรองให้พวกเขาซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการทำร้ายประเทศนั้นพ้นผิดไปด้วย ผมยืนยันกับพี่น้องอีกครั้งครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีวันยอมแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องตรงนี้ก็ไม่ยอมเช่นเดียวกัน เราจะยอมได้ไหมครับให้คนที่ทำร้ายประชาชนพ้นผิดไปเฉยๆเราจะยอมไหมครับให้คนที่ทำร้ายประชาชนเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนั้นไม่ต้องรับผิด เราจะยอมไหมครับว่าคนคดโกงทุจริตคอร์รัปชันเอาเงินภาษีประชาชนเป็นของตัวเองนั้นวันนี้บอกว่าขอล้างผิดกลับมาโดยไม่ต้องรับผิดชอบชดใช้ใดๆยอมได้ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมยืนยันครับว่านี่เป็นข้อเท็จจริงที่ประชาธิปัตย์ยืนหยัดในสิ่งที่เราพูดมาโดยตลอด แต่คนที่ไม่เอาคือแกนนำคนเสื้อแดงอย่างที่กราบเรียน เพราะเขายังไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงเหล่านี้ก็จะต้องเป็นเครื่องมือให้เขาใช้ต่อรองกับอำนาจรัฐต่อไป และเช่นเดียวกันครับที่น่าสงสารก็คือว่า ไปเลือกเขาเข้ามาเนี่ยแหละครับ วันที่เลือกตั้งตั้งแต่สามกรกฎาคมห้าสี่ เลือกพรรคเพื่อไทย เลือกคุณยิ่งลักษณ์เข้ามา มาเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยนโยบายประชานิยมหลายประการ ประชาชนอาจจะฟังแล้วชอบครับ สามร้อยบาทบ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบ้างกระชากค่าครองชีพลงมาบ้าง แต่พี่น้องทราบไหมครับว่า ไอการออกนโยบายโดยไม่รับผิดชอบแบบนี้ สุดท้ายมันส่งผลกระทบกับประชาชนอย่างไร ผมยกตัวอย่างง่ายๆแหละครับพี่น้องที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยแหละครับ เมื่อกี้ครูเล็กบอกว่าแถวนี้ ปลูกมันสำปะหลังกันเยอะ มีไหมครับเกษตรกรมันสำปะหลังแถวนี้ เป็นไงครับราคาดีไหมครับช่วงนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าของแพงเดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์บอกแล้วไงจะทำให้ถูกลงอีก พี่น้องครับ เรื่องแบบนี้มันมีที่มาที่ไป ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันสำปะหลังเป็นราคาตกไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆพี่น้องได้รับความเดือดร้อน ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องมันสำปะหลัง คุณยิ่งลักษณ์จำได้ไหมครับประกาศที่สนามราชมังคลาเนี่ย วันนั้นไม่รู้มีทีวีของใครลำโพงเสียบ้างประกาศเสียงสูงชอบไหมคะจะกระชากของค่าครองชีพลงมา ปรากฏพอมาเป็นรัฐบาลมาเป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งแรกที่ทำก็คือว่าไปยกเลิกการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน การเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันก็เหมือนกับการที่เราไปเก็บน้ำมันเก็บเงินเพิ่มในช่วงน้ำมันถูกเพื่อเอาไว้รองรับในการแก้ไขสถานการณ์เวลาราคาน้ำมันมันผันผวน แต่เมื่อไปยกเลิกครับ เมื่อไปยกเลิกการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำหมดนั้น ทำให้เบนซิน เก้าสิบห้า เก้าสิบเอ็ด นั้นราคามันตกลงมา เท่ากับแก๊สโซฮอล ทีนี้ถามว่าเมื่อคุณไปลดราคา เก้าสิบห้า เก้าสิบเอ็ด หวังผลในระยะสั้นเป็นโปรโมชั่นให้กับประชาชนแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่ที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยแหละครับ เขาไม่มาเติมแก๊สโซฮอล์ ถ้าราคาเท่ากันเนี่ยเขาเติมน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า เก้าสิบเอ็ด ดีกว่า เมื่อส่งสัญญาณไปอย่างนี้เมื่อรัฐบาลส่งสัญญาณที่ผิด ว่าจะให้ประชาชนไปใช้น้ำมันที่ถูก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแก๊สโซฮอล์ ไม่มีผู้บริโภคเหมือนในอดีต ส่งผลอะไรครับแก๊สโซฮอล์ต้องใช้เอทานอล แล้วเอทานอลผล วัตถุดิบอย่างหนึ่งก็คือ มันสำปะหลัง ผมยกตัวอย่างให้เห็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า เมื่อราคาน้ำมันมันถูกลง ความต้องการมันสำปะหลังก็น้อยลงครับพี่น้อง เมื่อรัฐบาลส่งสัญญาณอย่างนี้เมื่อรัฐบาลทำอย่างนี้มันถึงมีผลในเรื่องราคามันสำปะหลังมาจวบจนทุกวันนี้ และนอกจากนั้นครับ มันสำปะหลังในสมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ ท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์ และอนาคตนายกอภิสิทธิ์ ได้เคยวางโครงการประกันรายได้ ไว้ที่กิโลกรัมละสามบาทกว่า พี่น้องขายได้น้อยได้มากก็สามารถไปรับเงินส่วนต่างได้มีใครยังจำโครงการประกันรายได้เงินส่วนต่างได้ไหมครับ อยากได้คืนไหมครับ อยากได้คืนไหมครับ อยากได้คืนรอเลือกตั้งคราวหน้าเอาครูเล็กเอาพลตรีปริญญาเอาคุณณรงค์เข้าสภามาให้หมดนะพี่น้อง ผมกราบเรียนครับว่าเพราะมันสำปะหลังตกมาอย่างนี้แหละครับ รัฐบาลก็ไปเอาเงินมาก้อนหนึ่ง บอกว่าจะมารับซื้อมันสำปะหลัง ปรากฏว่าเงินห้าหกพันล้านที่นำมานั้น ก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ มีการรั่วไหลมีการทุจริต เงินไม่ถึงมือเกษตรกร ผมถึงได้กราบเรียนพี่น้องว่ารัฐบาลชุดนี้เขาอำมหิต บางเรื่องเนี่ยผมกล่าวหาเลยครับว่าเขาจงใจจะทำให้มันเกิดปัญหาเพื่อที่จะได้ของงบประมาณมาโกงมากินกัน ผมกราบเรียนพี่น้องอย่างนี้เพราะว่า เรามีหน้าที่ที่จะต้องไปบอกต่อกันนะครับ ยังมีประชาชนหลายกลุ่ม ที่ยังไม่เข้าใจหรือยังหลงเชื่อแกนนำหรือคนในรัฐบาล พี่น้องต้องช่วยกันในการที่จะไปพูดต่อบอกต่อ และโดยเฉพาะในประเด็นสำคัญสำคัญหรือช่วงเวลาสำคัญสำคัญของ การเมืองอย่างเช่นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จะมีการเลือกตั้งกันในเดือนหน้านี่แหละครับ พี่น้องเห็นไหมครับพอจะเลือกตั้งกันอยู่ดีๆมีการ ต่อสู้กันเข้มข้นสูสี ปรากฏว่ามีการปล่อยข่าวทำลายพรรคประชาธิปัตย์ทันที เรื่องที่ว่าก็คือเรื่องของการ สร้างสถานีตำรวจและแฟลตตำรวจทดแทนสามร้อยเก้าสิบหกหลัง พี่น้องเคยได้ยินเรื่องนี้นะครับ วันดีคืนดีทาริศเพ็งดิตก็เอาเลยครับ แต่งตัวควงไปกับโฆษกพรรคเพื่อไทยที่คุณเทพไทยเรียกไข่หีดผมไม่ได้เรียกนะครับ ควงกันไปทั่วประเทศครับ ไปหาตอหม้อโรงพักไปหาเสาเข็มโรงพักแล้วชี้ว่านี่คือการทุจริตคอร์รัปชัน พยายามที่จะโยงพรรคประชาธิปัตย์ว่ามีความผิดปกติในการอนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างสถานีตำรวจดังกล่าว ผมก็กลับไปดูครับว่าเอ๊ะตกลงสมัยพรรคประชาธิปัตย์ไปทำอะไรหรือไม่ ผมจะเล่าให้พี่น้องฟังอย่างนี้ พรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นพรรคแรก หรือเป็นรัฐบาลแรกนะครับ ที่อนุมัติเงินประมาณ หกพันหกร้อย ล้าน ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการนำไปใช้ปรับปรุงหรือก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทนทั่วประเทศ เมื่อเราอนุมัติงบประมาณไปให้คณะรัฐมนตรีมีมติในการจัดสรรเงินก้อนดังกล่าวให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาก็เอาเงินก้อนนี้ไปครับ เอาไปเสร็จแล้วเขาก็ไปเขียนระเบียบวิธีการประมูล ว่าจะประมูลกันอย่างไรแบบไหน เดิมเนี่ยมีคนไปเขียนว่าให้ประมูลเป็นรายภาคคือภาคหนึ่งภาคสองภาคสามถึงภาคเก้า คนที่เขียน ที โอ อาร์ ฉบับนั้นว่าให้เอาเงินก้อนดังกล่าวมาซอยเป็นเก้ากองนั้นชื่อพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องโห่ครับเราเล่าข้อเท็จจริง หลังจากนั้นครับ ประมาณสัก สามสี่ เดือนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็มาดูเอง เขาก็บอกว่าเอ๊ะ มันจะประมูลเก้าครั้งได้ยังไงในเมื่อคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติอนุมัติเงินมาก้อนเดียว เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นมันทำเก้าครั้งไม่ได้อยู่ดีๆตำรวจจะไปบอกว่าเงินให้มาก้อนหนึ่งแต่ขอซอยเป็นเก้ากองไม่ได้ครับ เขาก็มีความเห็นไปยังรัฐบาลในขณะนั้นว่าเขาขอเปลี่ยนวิธีการประมูล คือจากรวมเก้าภาคนั้นมาประมูลส่วนกลางครั้งเดียว ตรงนี้แหละครับที่คุณเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยพยายามพูดว่ามีความผิดปกติ ว่าทำไมเคยประมูลเก้าครั้งไปรวมมาประมูลครั้งเดียว ผมถามพี่น้องง่ายๆประมูลเก้าครั้งได้เนี่ย มันก็หัวกันเก้าที ที่กลับมารวมกันครั้งเดียวได้เนี่ยประมูลได้บริษัทเดียวแล้วบริษัทที่ชนะการประมูลประมูลถูกกว่าบริษัทอื่นถึงกว่าหกร้อยล้านบาทแล้วมันจะหัวกันได้ยังไงคุณเฉลิม นี่คือข้อเท็จจริงครับ หนังสือส่งมาให้คุณสุเทพคุณสุเทพก็อนุมัติไปตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเขียนมาว่ามันควรจะต้องปฏิบัติตามระเบียบอย่างนี้ แล้วเมื่อมีการประมูลเสร็จเนี่ยแหละครับบริษัทชื่อ พี ซี ซี Development and Construction เป็นบริษัทเดียวที่ประมูลทั้งก้อน เงินทั้งก้อนประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้านบาทเอาไปทำโครงการ หลังจากที่ประชาธิปัตย์บอกว่า มันไม่มีการหัวเพราะประมูลถูกถึงห้าร้อยล้านนั้น ธาริตเพ็งดิตก็เอาใหม่บอกเอาถ้าอย่างนั้นไม่หัวก็ได้ แต่ว่าแสดงว่าจงใจจะประมูลราคาถูกๆเพื่อจะทิ้งงานหรือเปล่า เพราะ พี ซี ซี เนี่ยธาริตบอกว่าเป็นบริษัทเล็กๆไม่น่าจะทำงานทั้งประเทศได้ ผมก็ตามไปดูอีกครับว่าไอ้บริษัทนี้มันเล็กจริงหรือเปล่า ไปตรวจสอบย้อนหลัง บริษัทนี้เคยรับงานโครงการบ้านเอื้ออาทรของกระทรวงพัฒนาสังคมในสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านครับพี่น้องครับ และที่สำคัญคือบริษัทนี้ เคยสร้างบ้านเอื้ออาทรที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่คุ้นๆไหมครับว่าบ้านเกิดของใคร เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่บริษัทเล็กครับ เขาทำงานได้เขารับงานไปตามปกติ ความผิดปกติไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์เลย แต่ธาริตเพ็งดิตกับเฉลิมอยู่บำรุงพยายามที่จะสร้างเรื่องแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อโยนความผิดให้กับคุณสุเทพและคุณอภิสิทธิ์ ข้อเท็จจริงปัญหาที่มันเกิดขึ้นหลังจากบริษัทนี้เขาได้งานไปประมูลแล้ว ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นคือ การบริหารสัญญาให้เป็นไปตามงวดงานต่างหาก เพราะพรรคประชาธิปัตย์แทบจะไม่มีโอกาส ไปเกี่ยวข้องกับการบริหารสัญญาเลยครับ โครงการนี้เซ็นสัญญากันมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกสามเดือนพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้ว ทุกอย่างมาเริ่มต้นในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย คุณมีเวลาอยู่สองปีในการบริหารสัญญา การก่อสร้างโรงพักให้ถูกต้อง ผ่านมาสองปีคุณทำไม่ได้ไม่สำเร็จ อยู่ดีๆหันมาแว้งกัดพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งพ้นจากรัฐบาลไปสองปีแล้วพี่น้องอย่างนี้มันเป็นธรรมไหมครับพี่น้องครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่ผมต้องกราบเรียนพี่น้องเพราะเวลาเลือกตั้งกันแล้วเนี่ย มันดุเดือดมันเข้มข้น แต่ที่น่าแปลกครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยเริ่มจะพูดแล้วบอกว่า ไม่เอานะพอแล้วไม่อย่าโจมตีกันอย่าเรื่องการเมืองเลือกตั้งกันอย่างสร้างสรรค์ ผมถามว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนขุดมาเล่นงานใครก่อน พอคุณเอาเรื่องนี้พยายามจะดิสเครดิตพรรคประชาธิปัตย์แต่พอผมพอคุณอภิสิทธิ์สามารถที่จะชี้แจงนำเอกสารมาหักล้าง เรื่องราวต่างๆที่คุณกล่าวหาได้วันนี้คุณพงศพัฒน์กับพรรคเพื่อไทยบอกไม่เอาไม่เอาเลิกพูดได้แล้วไม่เอาไม่เอาแต่ผมเพิ่งมารู้ครับว่าที่เขาไม่อยากให้พูดเนี่ย เพราะเขาเพิ่งไปรู้ ก่อนหน้านี้ก็คนไม่ได้ตกลงมันมาก่อนครับ เพราะผมไปเห็นเอกสารชิ้นหนึ่ง เอกสารที่วันที่สามสิบกันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันที่บริษัทนี้แหละครับประมูลได้งานการก่อสร้างสถานีตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ทำหนังสือฉบับหนึ่ง เสนอมาว่าตกลงเขาได้คนชนะแล้วนะบริษัท พี ซี ซี เนี่ยประมูลได้ต่ำกว่าห้าร้อยแปดสิบล้าน เขาต้องเสนอไปยังรองนายกสุเทพครับ ว่าจะเอาไหมบริษัทนี้ แต่ก่อนจะเสนอไปที่รองสุเทพมันต้องผ่านผู้บังคับบัญชาของเขาเสียก่อน ผมก็ไปดูหนังสือครับ เห็นแล้วแทบไม่น่าเชื่อ มีข้อความอยู่ในหนังสือฉบับดังกล่าวเขียนอย่างนี้ครับ พิจารณาแล้วเห็นควรให้ความเห็นชอบตามข้อ สี่จุดหนึ่ง ข้อ สี่จุดหนึ่ง คือให้บริษัทนี้ชนะการประมูลนะครับ เพื่อ ให้การดำเนินการดำเนินการต่อไปและเห็นควรเสนอให้รองนายกรัฐมนตรีคือคุณสุเทพสมัยนั้นลงนามอนุมัติ คนที่ให้ความเห็น อย่างนี้ชื่ออะไรทราบไหมพี่น้อง ผมก็ไปดูเอ๊ะมีฝาแฝดหรือเปล่าเพราะคนคนนั้นชื่อพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ ผมถึงได้กราบเรียนครับว่าปัญหามันอยู่ที่ว่า ทำไมวันนี้คุณพงศพัฒน์ ไม่พูดล่ะครับ ว่าคุณพงศพัฒน์นั้นเป็นผู้ที่เสนอให้ท่านรองสุเทพอนุมัติบริษัทดังกล่าว แต่วันนี้คุณพงศพัฒน์กลับเอาผลงานของตัวเองซึ่งเคยทำในสมัยรับราชการ มาเป็นเครื่องมือให้กับพรรคการเมืองของตัวเองในการโจมตีคนอื่น ผมเรียนว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกครับ แล้วทำอย่างนี้ไม่ใช่ลูกผู้ชาย อย่างน้อยคนสามกลุ่มที่เดือดร้อนจากการกระทำของคุณพงศพัฒน์ในขณะนี้หนึ่ง ผู้บังคับบัญชาของคุณพงศพัฒน์ซึ่งต้องต่อแถวเรียงคิวไปให้การกับ ดี เอส ไอ คนเหล่านี้ก็ทำงานภายใต้การแนะนำหรือความเห็นของคุณพงศพัฒน์ กลุ่มที่สองก็คือคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของคุณพงศพัฒน์ วันนี้ต้องออกมาชี้แจงแทนเป็นพันละวันต้องออกมารับหน้าแทน คนที่สามที่ต้องรับหน้าด้วยก็เพิ่งมาลดมาถึงเนี่ยแหละครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คนที่ไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย ต้องมาเอาข้อมูลมาชี้แจงเอาข้อมูลมาหักล้าง ทั้งๆที่เป็นผลงานเป็นเรื่องราวของคุณพงศพัฒน์ ผมถึงได้เรียนครับว่าวันนี้ พี่น้องต้องตามความจริงให้ทัน เพราะมันมีความสกปรกมันมีกลการเมืองมีเกมการเมืองมากมายโดยเฉพาะในช่วงการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แล้วไม่ใช่เรื่องแค่นี้หรอกครับมันจะมีอีกเยอะ ที่ผมต้องขอพลังจากพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ทุกคนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทุกคนช่วยกันต่อต้านช่วยกันพูดต่อเพื่อนำความถูกต้องความชอบธรรมให้กลับมาสู่แผ่นดินไทยครับพี่น้องครับ คุณบุญยอดขึ้นมานานแล้วนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเวลาผมหมดแล้วผมกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านแล้วก็หวังว่าคงได้กลับมาพบกันอีกเดี๋ยวจะครู่จะลงไปที่บริเวณ ขายเสื้อข้างล่างนะครับใครจะมาอุดหนุนก็ได้ผมไม่เกี่ยวเขาให้ไปเซ็นชื่อเฉยๆผมกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครั้งสุดท้ายสู้ไม่สู้ครับพี่น้อง สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ผมกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับ
ปรบมือดังๆครับชวนนท์ อินทรโกมาลย์สุตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ครับ